สวัสดีครับ วันนี้ ได้ถุง CPE ป้องกันโควิด ชิ้นละ1 บาทไปรับของมาพับนะครับเป็นงานเสริม ของช่องแจ่วบองชาแนลนะครับ ดูนะครับ ชิ้นละ1 บาทนะครับ โน่นถุงเบิ่มเลยนะครับ พับแบบนี้นะครับชิ้นละ1 บาท กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะครับกว่าจะได้แต่ละบาทนะครับดูนะครับ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็หนีบไว้นะครับไม่ให้มีลมเข้าไปข้างในนะครับเอาให้รีดลมออกนะครับ รับเขามาถุงเบิ่มเลยนะครับ กักตัวโควิดไม่มีอะไรทำนะครับไปขอรับถุงป้องกันโควิด ถุงชุด CPE นะครับ
ทำส่งเจ้าหน้าที่
ทำส่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ใส่ซองนะครับจะมีซอง นะฮะ ใส่ซองแบบนี้นะครับ ใส่ซองนี่นะครับ นี่ ได้1 บาทแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ดูในถุงนะครับเพียบเลยนะครับ น่าจะเป็นถุงใส่เท้านะครับ ถุงใส่เท้า เป็นถุงของชุด CPE นะครับ พวกเจ้าหน้าที่เข้าไป รักษาตัว
ไปรับคนไข้
คนที่ติดโควิดนะครับ ป้องกันนะครับ ดูนะครับ พับมาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นถุง ชุดของ CPE นะครับที่ใส่ไปรับคนป่วยโควิดนะครับ ผมไปรับเขามานะครับรับมาจากโรงพยาบาลนะครับพับแล้วก็ไปส่งเจ้าหน้าที่เขานะครับ ชิ้นละ1 บาทนะครับ ไปขอเขามาทำนะครับเพราะว่าผมกับแฟนผมตกงานมา4 เดือนนี้แล้วนะครับ ไม่ได้ทำงานนะครับไม่มีกินแล้วนะครับ ก็เลยไปขอร้องเขา พอดีรู้จักกับเจ้าหน้าที่เขานะครับถ้าไม่รู้จักเขาเขาไม่ให้มาหรอกครับ ดีนะครับรู้จักเจ้าหน้าที่เขาแล้วเจ้าหน้าที่เขาเลยติดต่อให้ มาพับนะครับ ครับชิ้นละ1 บาทนะครับเป็นของชุด CPE นะครับที่เจ้าหน้าที่เขาที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดโควิดนะครับ แบบนี้นะครับ พับมาแบบนี้ ถ้าคนไหนที่ทำเร็วทำง่ายก็ได้ตังค์เร็วนะครับ แต่ผมกับแฟนเพิ่งจะเป็นมือใหม่หัดทำนะครับแต่ดีนะครับขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ที่ให้มาพับนะครับที่ให้มาที่ช่วยเหลือครอบครัวผมนะครับที่ให้ผมได้มาพับนะครับมาช่วยเหลือนะครับ
มีงานทำ
พอดีพวกผม ไปขอเจ้าหน้าที่เขาพอดีรู้จักเจ้าหน้าที่นะครับก็เลยไปขอเจ้าหน้าที่เขา มาทำเขาก็เลยให้ มาพับนะครับชิ้นละ1 บาทนะครับ ทำไปพอได้กินข้าวนะครับ พอได้ค่ากับข้าวไปแต่ละวันๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปึ๊บ นี่นะครับ นี่โอเคนี่นะครับ ได้แล้วอีก1 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดูนะครับเต็มถุงเลยนะครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่ช่วยเหลือนะครับที่ให้มาพับนะครับ ขอขอบคุณคุณพี่คุณน้าคุณอานะครับที่ให้มาพับนะครับ เต็มเลยนะครับนี่ครับเป็นชุดของ CPE นะครับ ชุด CPE ที่ เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือโควิดนะครับ นี่นะครับ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่มากนะครับ ที่ ให้มาพับที่ให้มาพอได้ค่ากับข้าวนะครับ พับชิ้นละ1 บาทนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าไม่รู้จักเจ้าหน้าที่เขาก็ คงไม่ได้มาให้มาพับหรอกนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับ รีดให้สะอาดอย่างนี้นะครับรีดและ ให้แบบไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มีเศษอะไรเข้าไปติดเลยนะครับ เป็นชุด CPE นะครับของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไป ช่วยเหลือป้องกันคนที่ติดโควิดนะครับ
รับผู้ป่วย
ที่รับผู้ป่วยนะครับที่ไม่ให้ติดต่อกันนะครับ แบบนี้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้าๆอาทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ทำงานมา 3-4 เดือนแล้วนะครับกับแฟนครับพอดีรู้จักกับเจ้าหน้าที่เขา ก็เลย ไปขอเจ้าหน้าที่เขาพอดีรู้จักกับเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็เลยให้มาพับชิ้นละ1 บาทนะครับพอดีเขาหาคนพับอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรีดแบบนี้นะครับรีดให้ ไม่มีลมอยู่ข้างในนะครับคล้ายๆเป็นถุงพลาสติกนะครับแต่พลาสติกหนานะครับ เป็นใส่ถุงชุด CPE ป้องกันโควิดนะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดโควิดนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครพับเร็วก็โอเคนะครับ ชิ้นละ1 บาทนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ เจ้าหน้าที่ ที่ ช่วยเหลือให้ผมมาพับพอได้ค่ากับข้าวนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับแจ่วบองชาแนลด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตามนะครับคลิปหน้าว่าผมจะหาอะไรมาแนะนำมาทำให้ดูอีกนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม